ตอนนี้นิตาก็มาแล้วนะคะนี่ก็คือตอนนี้นะคะเดี๋ยวอย่าลืมไปดูละครของเรากันนะคะเนื้อเรื่องก็คือจะเป็นแบบว่านิตากับเด็กจิ๋วนะคะเป็น roommate กันแล้วก็มาคอมเมนต์แย่งกันเพื่อจะเอาเตียง2ชั้นชั้น2นะคะอันนี้นะคะก็คือเราจัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นพ็อปเป็นเพิบอะไรเรียบร้อยสวยงามมากมายเลยนี่อันนี้เป็นลูกโลกนะคะแล้วก็มีแบบว่าเป็นนาฬิกาปลูกต้นไม้ประดับตกแต่งกล่องทิชชู่เล็กๆน้อยๆตะเกียงแก้วน้ำอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ
ของบางอย่างต้องไปอยู่ที่บ้านเรานะคะนี่มาฝากไว้ก่อน
เอา
ใช่เอามาฝากไว้ใช
มาให้ยืมใช้ นี่จะบอกว่าเรื่องนี้วันนี้ที่ถ่ายเนี่ยเป็นละครเรื่องแรกเลยนะประเดิมสตูดิโอใหม่
่ ใช่ประเดิมเรื่องแรกเลย
สตูดิโอใหม่เรื่องแรกนะไปติดตามชมด้วยนะคะ
ใช่ ในอนาคต
สดสดร้อนร้อนๆเลยค่ะสดสดร้อนร้อน
ใช่ใช่ใช่
คือเมื่อเช้ามานี่คือตรงนี้ยังเละเทะอยู่ฝุ่นตึมหนามาก
ไม่ใช่ที่ร้อนร้อนเพราะว่าไม่มีแอร์ค่ะ
ไม่มีมันร้อนจริงดูหัวคือป้าเนี่ยสภาพเย็นมาก
ไม่มีแอร์ เละเทะมาก เป็นนกขุนทองนี้เลยค่ะ
คือแบบว่าหน้าคือแบบว่าแดงเหงื่อท่วมแล้วแบบหัวแฉะ
ใช่ทุกคนแบบร้อนกันมาก
นี่ก็เพิ่งเล่นไปด้วยแล้วดูหัวแฉะเพราะว่ามาทำห้องตั้งแต่เช้า
ใช่แต่ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวในอนาคตนะคะก็จะมีคลิปดีๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะเดี๋ยวรอติดตามกันแล้วก็นี่ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะเขียนหนังสือมีกระจกมีต้นไม้อันนี้แล้วก็กระจกคือที่เด็กจิ๋วเป็นคนตกแต่งเป็นคนประกอบนะคะเดี๋ยวเราจะมาพาดูฉากแต่ละฉากของสตูดิโอของเรากันนะคะ
นี่ค่ะ นี่ทะลุมิติประตู
นี่อันนี้เป็นประตูวิเศษ ประตูแบบว่าจากห้องนอนนะคะเปิดไปเป็นว้าว
ทะลุมิติ
เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตเลยนะคะอันนี้คือขายต้นไม้ไปก่อนนะคะจริงๆเดี๋ยวเราจะทำตั้งหลายฉากแต่ว่าทำแค่ฉากเดียวก่อนเพราะมันยังไม่มีแอร์มันร้อนนะคะ
ขายต้นไม้ วันนี้คือจัดแต่ฉากห้องนอนหมดพลังไม่ไหวแล้วร้อนมาก
ใช่มาเลยจะแนะนำตรงนี้ก็คือเป็นฉากห้องนอนตรงนี้ฉากซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะแล้วก็มาดูตรงนี้นี่โอ้ยขอโทษจ้ะตรงนี้ก็คือเป็นฉากที่เดี๋ยวเราจะมานั่งกินข้าวแล้วก็เป็นรถเข็นขายอาหารหรือขนมต่างๆนะคะ
อันนี้ฉากอะไรคะ
อันนี้น่าจะเป็นฉากเหมือนแบบโต๊ะในโรงเรียนนะคะ
โต๊ะในโรงเรียนโต๊ะกลุ่มอะไรอย่าง
ตรงนี้โรงเรียน
โต๊ะ
นี้
โต๊ะกลุ่มแบบมานั่งเมามอยกัน
กลุ่มนิตาที่โรงเรียนนิตามีโต๊ะแบบนี้ไหม
มีค่ะเอาไว้เด็กนั่งเมาท์มอย
ให้เด็กๆนั่งแบบนี้
เด็กนั่งเมาส์กันอะไรแบบนี้นะคะแล้วเสร็จแล้วก็เดิน
กัน เออใช่
นี่
มา
รถเข็นนี่ซื้อมา
รถเข็นรถเข็นนี่รถเข็นจริงๆนะ
สำหรับคน
เป็นรถเข็นที่แม่ค้าเขาใช้จริงเลยซื้อมา
แล้วอันนี้มันเอาไว้ทำอะไรคะ
ติดป้าย
เอาไว้ใส่ป้าย
อ๋อ
ติดป้ายแล้วมันก็มีไฟไงติดไฟได้
ป้ายไฟอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือมีแต่โครง
แล้วป้ายนี้ที่เขาไว้แบบไว้ใส่ผักใส่ครกอะไรอย่างนี้กันอ๋อ
ไว้ใส่ของข้างใต้
เป็นของอุปกรณ์ต่างๆ
มีไอ้นี่ด้วยไงที่ใส่ของ
เฮ้ยสุดยอดอันนี้เราก็วางน้ำไว้กินนะคะสำหรับวันนี้
ใช่
แล้วนี่มุมนี้คือ โรงพยาบาล
โรงพยาบาลเป็นโรงพยาบาลเล็กมาก
โรงพยาบาลทำไมมันเล็กจังเลยอ่ะ ฮะ
หืม
โรงพยาบาลทำไมมันเล็กจังเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะแต่อันนี้ก็คือเป็นเตียงผู้ป่วยจริงๆเลยนะคะ
เตียงอาม่าที่อาม่าเสียไปแล้วแล้วก็ห้องนั้นเป็นห้องนักเรียน
ตรงนั้นเป็นห้องนักเรียนแต่เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ห้องนักเรียนเดี๋ยวละครนักเรียนนะคะ
แต่ว่ามันยังรกอยู่มีของเต็มไปหมดเลยนะคะ
ตอนนี้คือไอ้นี่ไงคือของที่แบบว่าเช็ดฝุ่นเรียบร้อยแล้วเราจะมาเก็บไว้ในนี้
นี่ห้องเรียนหรือป่าคะเนี่ย นั่นสิคะ
ต้นไม้เพียบเลยนิตาบอกว่าถ้าเกิดว่าต้นไม้เกินอ่ะเดี๋ยวหนูซื้อต่อเองหนูจะไปไว้ในห้องหนู
ใช่โอ้เนี่ยหนูชอบอันนี้มากเลย
<laughs>
ไหนลูก
อันนี้อะค่ะ
อ๋อทิวลิป
เป็นดอกทิวลิป
ยกให้ตาหนึ่งดอกเอาไป
ฮ่าฮ่าฮ่า
อ่ะอยากได้หยิบไปเลยลูก
หนึ่งดอกให้
จริง
เอาไปเลย
เอาไปหลายดอกได้
เย
เอาไปสองดอกก็ได้หลายดอก
้สวยงาม
เดี๋ยวเรามารีวิวห้องนี้ต่อมันจะมืดอยู่ห้องนี้
ก็ได้ ใช่
ใช่เดี๋ยว
ไฟไม่ติด
มาเรามาดูห้องอื่นกันดีกว่านะคะ
อ่ะปะ อ่ะพาไปดูฝั่งโน้นก็ได้ฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นนะคะก็จะมีเดี๋ยวไปกันเลยค่ะ
อันนี้คือ
นี่
แต่มันตึกเดียวกัน
ผลงานของการเช็ดต้นไม้เป็นไงแคมุน
เช็ดไปได้แค่นี้จะเห็นว่าเช็ดแค่ตรงนี้
เฮ้ยดูจากกล้องเห็นชัดเลยอ่ะ
ตรงนี้ยังเป็น มันเป็นฝุ่นขาวตรงนี้มันเป็นแบบนี้เลยเฮ้ยทำไมมันฝุ่นมันกองเยอะขนาดนี้หรือว่าแสง
ใช่
ไม่ใช่เป็น
อ๋อหรือเป็นที่ไฟอันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นโถงนั่งรอของนักแสดง
อันนี้เป็นแบบว่านักแสดงเอาไว้นั่งรอแบบนั่งพักผ่อนอันนี้ไม่เป็นฉากนะคะมา
แล้วมีเก้าอี้ให้ไหมคะ
ไม่มี
นั่งพื้นเอา
ส่วนตรงนี้นะคะ
มีก็ไอตัวนั้นไงที่มันเลอะไปแล้วอ่ะ
ตรงนี้คืออะไรคะป๊าป๊า
คาเฟ่เอ้ยค่ะสวย
ห้องเสริมเป็นฉากที่แบบว่าห้องเสริมสวยแล้วก็ออฟฟิศ
เดี๋ยวจะมี
ใช่ไหมคะเป็นแบบโต๊ะทำงานออฟฟิศสำหรับพนักงานนี้อุ้ยสวย
นี่ออฟฟิศอยู่นี่ออฟฟิศ เหมือนไหมออฟฟิศทำงานไหมเฮ้ยเหมือนนะแคมูเนี่ยมองไปก็เป็นหน้าต่างเหมือนตึกไงตึก
เหมือนออฟฟิศทำงานจริงๆเลย ต้นไม้ด้วยเป็นหน้าต่างแล้วก็เป็นเหมือนแบบห้องประชุมอะไรแบบนี้
อืม
สวยงามนะคะลามานั่งรอ
เนี่ยแบบว่าเหมือนแบบพนักงานทำตอนนี้แล้วก็ลงไปกินข้าว
แต่ทีนี้ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะเดี๋ยวเราไปดู
มี ห้องน้ำใช้ได้แล้ว
ห้องน้ำไม่เปิดได้แล้วเดี๋ยวเรามาพามาดู
ใช้งานได้ดีมาก
อันนี้
เฮ้ยคุณแม่ชักโครกที่นี่เขาเติมน้ำเร็วมากนะแต่ว่าน้ำแรงมากเนาะ
เป็นน้ำนะคะล้างมือแล้วก็มีสบู่ให้
หนูไม่เข้าใจทำไมทุกที่มันชอบติดกับตรงนี้ทำไมไม่เอามาตรงนี้
นั่นสิคะทำไม
มันใกล้ไปใช่ไหม
ห้องน้ำถือว่าใหญ่มาก
เตะตะกร้อได้เลยดิ ใหญ่มากนะเข้าไปแล้วใหญ่มาก
ฮะ อะไรติดตะกร้าติดตะกร้า
เตะตะกร้อ
คืออะไรคะ
<laughs> ใช่ไหม
อันนี้ก็เป็นห้องน้ำจบแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูชั้นล่างกันดีกว่าค่ะชั้นล่างก็จะเป็นคาเฟ่นะคะไปดูกันเลยค่ะ
นี่น้องพิมพ์ยังไม่เห็นวันก่อนท้ายท่านผู้ชมดูแล้วติดวอลเปเปอร์แล้วค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะคะ อันนี้คืออันที่ dekjew เลือกนะคะที่ป๊าให้ dekjew เลือกตั้งนานนมกาเลนะคะ
อ่ะ อ้าวให้เขาเลือกเหรอ
ใช่ป๊าให้หนูเลือกนะคะ
จำไม่ได้ เออใช่ใช่เคยเลือก
แต่อันนี้ก็สวยนะ
แต่อันนี้สวยนะคะไม่เป็นไร
มันเข้ากับโคมไฟไงป่ะโคมไฟวอล
เป็น
ใช่
นัท
เฮ้ยพี่หูพอเธอเอาต้นไม้อะไรมาวางมันก็สวยเลยเนาะ
ถ้าเกิด
อ๋อใช่สิ
อ๋อนี่ไงอุ้ยวางแล้วนี่
นี่ก็คือเหลือเก็บงานนิดหน่อยนะคะตรงนี้ก็คือเป็นแบบว่าตรงนั่งกินกาแฟ
นี่หนูชอบตรงนี้มาก
เป็น คาเฟ่ใหญ่มากนะคะ
เออ
เป็นไงนั่งได้ไหม
นั่งได้
นั่งได้นี่แล้วเดี๋ยวจะทำปลั๊กเสียบตรงนี้สามารถชาร์จแบตอะไรได้ด้วย
เฮ้ย เหมือนในคาเฟ่จริงๆ
เวลาแบบเพื่อนๆมาแม่ๆมา
มานั่ง
เออนอกจาก
คุยกัน
ได้
ชาร์จแบตแล้วชาร์จบาสก็ได้เออ
คืออะไรคะ ชาร์จบาร์คืออะไรคะ
<laughs> มันไม่เป็นไรใช่ไหม
ชาร์จบาร์
นี่นิตาหนูสามารถนั่งแล้วก็อยู่ใต้ต้นไม้
นี่อันนี้คือบ้านจริงแต่ว่าใบปลอมนะคะ
แล้วเดี๋ยวเราจะเอานกมาปล่อยนี้จริงๆด้วย
เฮ้ย
โอ้ใช่ไม่ใช่
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
แล้ว หนูอยากรู้ว่ามันจะมีที่พิมพ์บอกว่าห้องไว้สำหรับสัตว์ไหมคะ
มีอยู่ข้างบนเมื่อกี้แม่ชี้ดูใช่ไหม
มีห้อง
แล้วตรงนี้เกิดปัญหาแคมูลเกิดที่โล่งมากทำอะไรดีฮะ
ป้าบอกว่าจะเอาโต๊ะมาตั้งไม่ใช่เหรอ
อืม
โต๊ะอะไรอย่างเงี้ย
เป็นแบบ
โต๊ะเราเตี้ย
อีกฉากหนึ่งเลยไหมคะ
โอ้โห
โอ้โหไม่ได้
ฉากจะเยอะไปละ
นี่ทำความสะอาดหมดแล้วนะเป็นไง
นี่เกลี้ยงแล้วเกลี้ยงแล้วสะอาด
ถูพื้นถูอะไรเรียบร้อย
นี่แล้วตรงนี้เป็น
ตรงนี้นะคะเป็น
เนี่ยที่วางเค้ก
เคาน์เตอร์ขายกาแฟ
สวยมากเลยคุณป้า ลายนี้สวยนี่ที่เราไปเลือกนะ
ใช่สวยอ่ะแล้วตรงนี้นะคะป๊าป๊าบอกว่ายังไม่มีแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะซื้อเป็นแบบที่มันเป็นตู้อย่างเงี้ยค่ะเป็นตู้ใส่เค้กใส่พวกที่เขาชอบใส่แบบมาการองอะไรแบบนี้นะคะในนี้
ตู้ใส่เค้กใส่น้ำ
ใส่มากระลอง
เออใช่ใช่ใช่
อ่ะ
คือวันก่อนช่างแหลมอ่ะเขาเอาท็อปมาแล้วลูกแล้วเขาก็เจาะรูใช่ไหม
อืม ค่ะ
แล้วมันพลาดแตกเปรี้ยตรงนี้
เฮ้ย
ก็เลยต้องเอาใหม่
เสียไปเลย 10,000อันนี้เตรียมเต็มหมดแล้ว
เสียไปเลย อุ้ยสวยงาม
โอ้จะเก็บของได้เยอะอะ
เฮ้ย เฮ้ยเป็นแบบ ขอโทษค่ะ
เก็บเลยหยิบไม่ได้
สวยมาก
แคมุนไม่สามารถหยิบได้สักชั้นเลยเหรอ
นี่น้องพิมพ์ที่หนูบอกว่าทำไมต้องมาเร่งมาแบบบังคับให้กินนมให้อะไรเพื่อให้หนูสูงใช่ไหม
เออหนูก็
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะถ้าเตี้ยแบบแม่มันจะเป็นแบบนี้หยิบของ
นิตาหยิบแก้วให้หน่อยสิคะ
แก้วอยู่ไหน
เนี่ย
สมมติอยู่ชั้นเนี้ยโอ้โห
โอ้โห
โอ้
นี่
อาจิ๋วหยิบสิลูก
เมื่อกี้พานิตาขึ้นไปห้องอ่ะหยิบเดี๋ยวให้จิ๋วหยิบจิ๋วหยิบ
หนูหยิบถึง
อย่าปีนนะเดี๋ยวท็อปแตกอีกเดี๋ยวท็อปแตกเมื่อกี้พานิตาขึ้นไปห้องอีไก่อ่ะไปดูห้องข้างบนแล้วห้องอีไก่มันเป็นประตูที่เปิดแล้วที่มันต้องล็อกข้างบนอ่ะแล้วต้องเอามือไปเกี่ยวใช่ไหม
ไม่มีใครล็อกได้
ไม่ถึง
แม่บอก <laughs> แม่จะปิดไม่ได้ต้องเรียกนิตามาปิดให้ป้าด้วย
กระโดดจะตายอยู่แล้ว นี่ตาได้เลย
นิตาเอื้อมได้เลยอ่ะ
ได้เลยแม่กระโดดอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยไม่ถึงหนูก็ไม่ถึงนิตาถึง
นี่เพิ่งเห็นว่าป้าจะเห็นสิ่งแปลกปลอมป่ะ
อ่า เห็น
เห็นอันนี้ค่ะ
อากงเอามาจากราชบุรี
คืออะไรคะ
ใช่ไหม
ใช่มั้งเดาเอา
เราเห็นเราจำได้ตรงนี้เป็นตรงที่ราชบุรีอากงมาทำไมอ่ะ
ให้ช่างแหลมทำสีให้
ได้เหรอ
<laughs> ไม่รู้คุยยังไง
เดี๋ยวไปย่างเนาะ
วิแคมูลพวกนี้ทำความสะอาดยังครับเปิดสิคะ
ไหนดูสิ
ทำแล้วหนูเห็นเมื่อกี้หนูเปิด
ไหนคะ
โอ้ยไม่มีฝุ่นเลย
เฮ้ย
อ๋อทำแล้ว
งั้นก็สรุปก็คือเป็นไปได้ด้วยดีทุกอย่างนะคะในอนาคต
แค่วางต้นไม้เหรอเดี๋ยว
ไม่มาเอาไว้วางนะ
มันไม่รู้วางไปก่อนมันโล่งอยู่
มันเป็นแบบว่าที่ประดับตกแต่งไปก่อนละกันถ้าไม่รู้นะคะก็เดี๋ยวในอนาคตก็จะมีคลิปดีๆมากมายเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย